เป็นจะเหยียบแพีงได้นั่งอาบ้างเลยมันก็เห็นก้นเขาแล้วสบายดีเนาะสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาถึงคนเนาะเพราะไม่พี่น้องมาถึงคนวันนี้เราสี่ผ้าทุกคนมากินหอยปังเนาะฮากกะไปสื่อมาอยู่ตลาดเล่าเนาะน้อยนี่หอยปังนี่ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยผมอยู่ัวก็อยากกินหอยมาว่าอะไรอย่างเนาะบางคนเขาเกิดกินแบบอะไรเนาะนี่ นั่นคือบุมี่อันนั้นออกมานี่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 แก้วแ่บปะอืมอืมอืมอด็กกินผ่าเสื้อได้พอมีพี่น้องเลยกินให้บังดีสุดเลยอือ

เสแสบ้มากจะยากนะแสบนี้เยังไงแสบแสบแสบสมยากว่าอีมามันยากนะ้ให้เขากินให้เขากินตอนนี้เอาอืออืออือจ้า แบถุ่มกัพี่โดยไปซื้ออยู่เนาะนี่มันกล่อกไหมสมกับขี่รถไปซื้ออยู่บไกลๆน้องพี่น้องเนาะแสบแสบแสบคุณไมยก็อย,อออยากนัเมืนย่องเงา มากินหรือไม่กินอะไรหอยฝากผลิตภัณฑ์แน่ตู่มปลไข่นเนาจะนอกจากจ๊บปลาไข่แต่แต่ก็ยังมาตัง่งเนี่ยกินได้รเนี่ยอีกสุดยอดเลยตู่มปลไข่ยังตู่มปลไข่น,นู้นจะเติมปลามาเนอกจากจ๊บปลาไข่แต่แต่ก็ยังมาตัง่งเนี่ยกินได้เนาะทรัพย์ที่ดีก็มีอย่างไรเนาะขอไปกินก่อน